สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ๆนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ จัดส่งทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณพี่เย็นตานะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะนี่เลยมาเรามาเริ่มที่ผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้านะคะเซตนะคะสี่แถมหนึ่งคุณลูกค้าขารับหนึ่งเซตคุณลูกค้าบอกว่ารับหนึ่งเซตนะคะ คุณลูกค้าขาสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีหนึ่งผืนเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณพี่เย็นตานะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย รวมไปถึงนะคะ คุณพี่บอกว่ารับนะคะ คุณลูกค้าคะรับผ้าถุงผ้าไทยนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือสีดำคุณลูกค้าคะผืนนี้ลายหน้าค่ะ ไม่พอคุณลูกค้าขาวันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับสีดำเหมือนกันลายกงเก้าคุณลูกค้าขาผืนนี้ลายกงเก้าราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอคุณลูกค้าคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้น บริการเสริมเพิ่มเติมสุดพิเศษมอบให้คุณลูกค้าทุกๆท่านขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาค่ะ ทางร้านบริการเย็บตรงให้ฟรีบริการเย็บตรงให้ฟรีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำไปสวมใส่ได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ผ้าฝ้ายทอมือแบบนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถนำไปสวมใส่ได้เลย สามารถนำไปสวมใส่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปตัดเย็บเพิ่มเติมก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลย ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเนี่ยใส่แบบนี้ได้เลยใช่ไหมแล้วก็ใส่เข็มขัดใส่หัวละสิ้นอะไรเงี้ยใส่ได้เลยจากคุณลูกค้าขาบริการเย็บตรงให้ฟรีนะ บริการเย็บตรงให้ฟรีแบบนี้เฉพาะคุณลูกค้าที่สั่งเท่านั้นนะ คุณลูกค้าคะขอเพียงแค่คุณลูกค้าบอกค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยผืนนี้ลายกงเก้าสีดำขายแล้วผืนนี้ลายกงเก้าสีดำขายแล้วนะคะ ตอนนี้ยังมีอยู่อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งชิ้นนะคะสำหรับลายกงเก้านะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ แล้วอีกหนึ่งลายค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้ลายนาคผืนนี้ลายนาคหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมเลยตอนนี้กำลังมัดหมี่แล้วก็ทออยู่นะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูให้ชมนะคะ ว่ามีลายไหนเพิ่มเติมกันอีกบ้างคุณลูกค้าขาผืนนี้ลายนาคสวยงามมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยบอกว่าเย็บให้ให้เย็บตรงให้ด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อเนี้ยหนึ่งผืนเก้าร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมนุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าแถมให้ฟรีนุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วย คุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมดสองชิ้นใช่ไหมคุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมดสองชิ้นเราก็จะแถมผ้าพันคอขาวม้าแถมให้สองชิ้นเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยถ้าชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณพี่เย็นตาอยู่อำเภอเมืองจังหวัด